ทำนายฝันตอน ฝันเห็นกระต่าย ความหมายในแง่ลบของกระต่ายคือลุกลี้ลุกลน ทำอะไรไม่มีแบบแผน ชอบวิ่งหนีปัญหา เชื่อคนง่ายและขี้กลัว ส่วนความหมายในแง่บวกของกระต่ายคือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักและมิตรภาพ ความละเอียดอ่อน สมองไว น่าเชื่อถือ สุภาพ และดูใสซื่อบริสุทธิ์ ถ้าฝันเห็นกระต่ายสีขาว หมายความว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว เพราะคุณเลือกเส้นทางชีวิตที่ถูกต้อง สิ่งต่างๆจึงเป็นไปได้ด้วยดี คุณกำลังจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งความสุข งานเฉลิมฉลองหรือความสำเร็จ เช่น งานแต่งงาน งานฉลองเรียนจบ งานฉลองที่ได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงอนาคตของคุณไปในทางบวก ถ้าฝันเห็นกระต่ายสีดำ เป็นสัญญาณแห่งความโชคร้าย เพราะมันคือช่วงเวลาแห่งความทุกข์หรือความเศร้า คุณอาจได้รับข่าวร้ายด้านสุขภาพ เช่น ป่วยเป็นโรค ประสบอุบัติเหตุ หรือพบเจอเรื่องน่าผิดหวังที่ส่งผลต่อกำลังใจในการเดินตามความฝัน ถ้าฝันว่ากอดหรืออุ้มกระต่าย หมายความว่าคุณเป็นคนที่รักษาภาพลักษณ์ของตัวเอง แต่ก็เป็นคนจริงใจ จึงสามารถเป็นเพื่อนกับคนที่ไม่รู้จักได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้คุณยังชอบช่วยเหลือผู้อื่น และให้ความสำคัญกับส่วนรวมมากกว่า ทำให้มีความเป็นผู้นำ แก้สถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และได้รับความเชื่อใจจากคนรอบข้างอย่างมาก ถ้าฝันเห็นกระต่ายจำนวนมาก หมายความว่าคุณเป็นคนที่ถูกรายล้อมไปด้วยความรัก คุณจะมีเพื่อนเยอะมาก และในอนาคตคุณก็จะมีลูกและหลานจำนวนมาก หรืออาจหมายถึงธุรกิจที่ทำเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จอย่างสูง ถ้าฝันว่าป้อนอาหารกระต่าย หมายถึงสัญญาณที่ไม่ดี ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีคนมาขโมยของสำคัญของคุณ หรือเอาเปรียบคุณ นอกจากนี้คุณอาจถูกคนสนิทปั่นหัว หรือชักจูงให้ทำในสิ่งที่ไม่เป็นผลดีต่อคุณในอนาคต บุคคลที่ว่านี้ภายนอกดูใสซื่อบริสุทธิ์ แต่ภายในเจ้าเล่ห์ ทำให้คุณถูกหลอกได้ง่าย